การ stretching หรือการยืดกล้ามเนื้อต้องทำอย่างไร ดูคลิปวิดีโอนี้สิครับ สวัสดีครับ พบกับฟลุกในช่อง Fit Easy ก็สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับ ฟลุกจะมาแนะนำท่าสำหรับการ stretching หรือท่ายืดกล้ามเนื้อหลังจากออกกำลังกายนะครับ ก็คลิปวิดีโอที่แล้วนะครับ ฟลุกก็บอกไปแล้วนะครับว่าการ stretching นะครับ หรือว่ายืดกล้ามเนื้อเนี่ย มันจำเป็นอย่างไร มันสำคัญอย่างไร ก็สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับ ฟลุกจะมาทำเป็นวิดีโอนะครับ แนะนำสำหรับท่า stretching ครับ ถ้าพร้อมกันแล้วนะครับ ก็ไปดูเลยครับ
มาเริ่มที่ท่าแรกเลยนะครับ เป็นการยืดแขนนะครับ ยืดแขนตรงๆนะครับ ทำสลับกันนะครับ ข้างละ10วิ ต่อมาท่าที่2นะครับ เป็นท่ายืดคอนะครับ ทำสลับกันข้างละ10วิ ท่าที่3นะครับ จะเป็นท่ายืดหลังนะครับ โดยการไขว้แขนไปข้างหลังข้างหนึ่งนะครับ อีกข้างหนึ่งดันไว้นะครับ ต่อมานะครับจะเป็นท่ายืดหลังเหมือนกันนะครับ แต่เป็นช่วงหลังบริเวณ upper บนนะครับ โดยการ ไขว้แขนนะครับที่คอนะครับ แล้วก็ดึงไปข้างหลังนะครับ ต่อมานะครับท่านี้นะครับจะได้บริเวณ น่องนะครับ ให้เรายืนตรงนะครับ แล้วก็เหยียดตัวก้มไปแตะปลายเท้าเลยนะครับ โดยหลังตอนเหยียดตัวนะครับ จะต้องไม่งอนะครับ ต่อมานะครับเป็นท่ายืดแขนนะครับ เราจะได้ทั้ง biceps และ triceps เลยนะครับ โดยให้ทำตามคลิปวิดีโอได้เลย ต่อมานะครับเป็นท่า basic ในการยืดขานะครับ แต่ให้เราเน้นที่การ balance หน่อยนะครับ เพราะบางครั้งนะครับ อาจจะล้มได้นะครับ ต่อมานะครับท่านี้ก็เป็นท่ายืดขาเหมือนกันนะครับ ให้ก้าวมาข้างหน้าข้างหนึ่งก้าวไปข้างหลังข้างหนึ่งนะครับ ส่วนท่านี้นะครับให้เราหงายปลายเท้าขึ้นนะครับ จะยืดบริเวณน่องครับ ให้ทำเช่นเดียวกันเลยนะครับ ข้างละประมาณ10วินาที นี่นะครับยืด งอขาขึ้นนะครับเป็นการ ดัดช่วงน่องนะครับ ต่อมานะครับท่านี้นะครับเป็นการ ยืดหลังล่างนะครับให้เรานอนกับพื้นและเอามือ ยันตัวขึ้นนะครับทำเช่นกัน10วิ ต่อมาท่านี้นะครับจะเป็นการยืดตัวนะครับแล้วก็จะได้ช่วงขาด้วยนะครับ ให้เราขาตรงนะครับแล้วก็โน้มมานะครับ ท่านี้ก็ได้ขานะครับ ต่อมาท่านี้นะครับเป็นท่ายืดอกนะครับ ถ้าวันไหนเล่นอกนะครับ เล่นอกหนักๆวิดพื้นเบนเพรสอะไรแบบนี้ครับ เรายืดแบบนี้ได้เลยครับ
ก็เป็นอย่างไรบ้างครับสำหรับท่าของการ stretching หรือว่าการยืดกล้ามเนื้อนะครับ เรานะครับก็สามารถ stretching เองได้นะครับ เพียงง่ายๆเลยนะครับ ตามคลิปวิดีโอที่แนะนำไปนะครับ ก็สำหรับคนที่ดูคลิปวิดีโอนี้นะครับ เห็นว่ามีประโยชน์นะครับ หรือว่าเห็นว่ามีสาระก็กด Subscribe กดกระดิ่ง กดถูกใจ แล้วก็กดติดตามไว้เลยนะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับ ถ้าเพื่อนๆนะครับ มีคอมเมนต์หรือว่ามีความคิดเห็นอะไรนะครับ เกี่ยวกับวิดีโอนะครับ ก็คอมเมนต์ใต้คลิปวิดีโอได้เลยครับ หรือว่าเพื่อนๆนะครับจะติชม แม้กระทั่งเป็นการแนะนำเสนอนะครับ ว่าอยากจะให้ทำคลิปวิดีโอเกี่ยวกับอะไรนะครับ ก็สามารถ คอมเมนต์มาได้เหมือนกันนะครับสำหรับวันนี้นะครับ ก็ลาไปก่อนขอบคุณมากครับ ที่รับชมกันครับ สวัสดีครับ